สบายดีทุกคน วันนี้ มาหาเลาะขุดกระปูเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน นี่ กระปู โอ้ ได้ละ ทุกคนหาขุดกระปู
ให้อันให้ตอนนั้นมันก็มีเลย
หาขุดกระปูทุกคนคือบอนนี้นี่ครับ ขุดกระปูนี่ซัมมูดุดเลยนะ ซัมมูดุดเลยนะ แน่นอนขนาด ว่างนี้มันเป็นให้หน้าที่แบบว่า ให้หน้าเจ้าของเองนะนี่ก็คือเตียงตัวเองนั่นแหละออกมาขุดอยู่หน้าตัวเองแต่ปัจจุบัน บอนนี้มันเป็นตะกร้า กาที่ว่าลกไปดำบ่เบิดน่ะนะก็เป็นแบบพื้นที่ตะกร้านี่สังเกตเบิ่ง ก็คือกระปูมันก็เลยเข้าไปอยู่ในนี้มันก็เลยเฮ็ด ขุดกวาดหูอยู่ในนี้นะมันก็เลยหลาย หลายแล้วก็หน้ามันก็เป็นค่อนข้างเป็นหน้าดินทรายแน่นะก็เลยขุดง่ายไปขุดกระปูตรงนั้นทุกคน
โอ้ย
อืม นี่มือเรียบร้อย อ่าอ่าอ่า ยังไงเธอ
โอ้
ถึงวะ
เห็นจ้ะ
ป้าสถานการณ์ตอนนี้ทุกคน ขุดขุดหูกระปูซัมมูดูด อู้กระโพดเด้อ ก็คือมันเป็นให้หน้ามันเนี่ยมันเป็นแบบ ตะกร้านะกาลกบเบิดกระปูมันก็เลยเข้ามาอยู่แบบ ผู้กระปูก็เลยร้ายนะทุกคนอยู่ในนี้ก็ นี่มันสิขุดในวงหูเนี่ยว่าจะได้ขุดลงครับ ก็บ่ได้เลิกได้ตื่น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 นึง เด้ฮอดแล้ว
ว้า ว้าน้ำมันมา
อืม อืม ปู มันขนาดทุกคนเอ้ยยามนี้ คนกระแสบเป็นแสบเลยลวกผักโอ้โอ้ my god เลยนะ ลูกกระปู ก็คือบ่มีคนถ่ายให้ทุกคนก็ต้อง ถ่ายเมียแล้ว ถ่ายซีภรรยาแล้ว นี่นี่
นี่แหละ
อ่า
เออ
ใช่เลยอืมนี่
ตัวแม่
ตัวแม่สวยงาม พระรามแปดทุกคนเนี่ย
ตัวนี้ผู้น้อยตัวน้อยแท้
กระปู
ได้เอาไปไว้ใส่เบ็ด
นี่ก็ได้บักลายเลยทุกคนประมาณ ห่วยสองโลได้เลยแล้วนี่เนาะ
ขามันออกเลย นี่
อ่ะ เนี่ยมันก็ติดต่อเนาะเนื่องกันอยู่ในนี่ทุกคนแบบ
นี่
คู่มันอยู่ไกลกันนะขุดไปเรื่อยๆก็เห็น
อ้าวตัวใหญ่
กระปูแบบ
เอาไปเบ็ด
ตัวนี้ก็ไปใส่เบ็ดตัวมันหน่อยๆใส่เบ็ดเบ็ดปลาคอยามนี้ปลาคอกินดีขนาดเลย
ได้เนี่ยพูดแล้ว
นี่โอ้ทุกคน อือหือก็มีเขียดอยู่มีเขียดอยู่ สามสี่ตัวแต่กับปลาไหลไปไหนนะแต่ว่ากระปูนี่หลายแห้ง เนี่ย เออ อืม ปู โอ้ มีอยู่ประมาณสองโล กระปูยำนี่แซ่บทุกคนเอ้ย
ลูกไง
ใช่ปะ ใส่โชว์กล่องเลยดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้เอาเลยครับมัน ปัดทู
อืม
อืม โอ้ยตัวแม่ยังดีปัด อือหือ โอ้ ปัด
แม่นบ่เป็น
ปู
ของเจ้าตะวัน
คุณเรา
จะคุ
นี่แต่หูกระปูพี่น้องเบิ่งนี่ นี่แหละการหากิน วิถีชีวิตแบบบ้านๆคนในเมืองก็ บางคนก็เคยหาอยู่บ้านเกิดบางคนก็บ่เคยรู้บ่เคยเห็น
ไม่เคยตกไงนะ
ป๊าดตัวนี้ก็ตัวใหญ่ อือหือ น้ำมันเต็มเต็มกระดองเลยนั่นนี่ป๊าดตัวแม่อีก
ออกมา
โอ
คือ้โตมันแดงๆเนาะ
ตัวมันเป็นน้ำมัน ป๊าด
อย่างอีกอันนึง
กระปู อันนี้ที่ว่าให้แฟนขุดนี่ก็บ่แม่นว่าสิใส่แรงงานคนเดียวบ่แม่น <laughs> มันบ่มีคนถือกล่องให้เออ เดี๋ยวเป็นคนถือกล่องเองมาที่นี่
ใช่ละ
เอ๊ะที่มันยังเป็นผงอยู่มันเลิกแน่ได้ตอนนี้ มันค่อนข้างเป็นดินทรายนะนี่มันก็เลยแบบ ก็เลยขุดง่ายแน่เด้เห็นไร เห็นปะ โอ้ตรงหน้าทุกคน เทียงหน้าข่อยเองนี่ อ้าวตัวแม่วะ
อืม
โอ้ตัวแม่อีกเลย คักเว้ย บางคนสิถามว่าอ้าวเป็นหยังคือต้องเอาแต่ตัวแม่สินะก็บ่ได้หมายความว่าสิเอาแต่ตัวแม่นะแบบว่า ตัวตัวผู้ก็เอาแต่ว่าตัวแม่เนี่ยมัน ก็คือน้ำมันมันหลายนะทุกคน มันเป็นค่อนข้างที่เป็นน้ำมันมากกว่าตัวผู้
ไปนะ
มีไข่นะบางเทื่อก็ได้ ก็คือมัน แสบอะนะเอาง่ายๆซะตัวแม่เนี่ยมันแสบว่าใส่กระทงกับอะไรเนี่ย ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າໂລດນະ ມາປ່ຽນກັນຂຸດປະ ຖືໃຫ້ຂ້ອຍຄາວໜຶ່ງ ได้ตัวไหนวะ เด้อขุดกระปูนำกันเด้อทุกคน มาซอยกันขุดกระปูนี่นะ ฮะเลิกปะ ลมขนาดเลย เฮ้ยผมยังมีครบว่ะ เออ
ลองมันจ้ะ
ลองเบิ่งกันยังอีกเลย ชกเบิ่งรถ
ว่าจงไปแล้วนะ
ยกรถเจ้าฮะถ้ามันครบกับบ่แม่นครบไป ครบเจ้า ได้ปะ เออ กระปูไหนได้ไปล้างน้ำจะนะ กินจะดีแหละ
แม่
แม่ ตัวแม่อีกเลยตัวผู้
ปูบ่แม่
ตัวผู้ อืม
กบบ่
กบลังแข็ง นี่ปลาทุกคน ยังม่วนอยู่ป่าพาเอา ปลาทุกคนสังเกตเบิ่งหูบักใหญ่ๆเลยนะ เป็นหูกบปะจักวะ
อืมบ่ ปูเนาะ จับอันนี้ได้
อืมเรียบร้อยทุกคน พอดีกินเลยนะทุกคนทำนี่นี่ ไปย่างแล้วก็ตำป่นโอ้สุดยอดเลยป่นกับปู กินกับยอดผักกระเดา ลวกผักกระเดาป้าตัว แซ่บ ปูนามันคือปูนาสดๆแบบ ปูธรรมชาติบ่แม่นปูเลี้ยงอะนะ มันสิมีความแซ่บอยู่ในตัวของมันโอ้
เนาะ
อ้าวถือตัวนั้น อ่าหูทะลุกันนะ
ได้จ้ะ
เออหูทะลุกันถือตัวนั้นอีก โอ้หูกับปูลายเลยวะ
เอาไปก็ได้ค่ะ
ก็เบาอยู่นะเฮ้ยนะมันแตกเลยนะ
นะ
นี่นะ บอย บอมันขาดตัวมันขาด จะจะขุดเองวะ เอาขุดอ่าโอเค
สับก็
ฮะ ลุยเถาลุย ขุดกระปูนี่แหละอาหารป่าเฮา
มันคือสะดุไปสะดุมาวะ
บางเถื่อก็กินสินกินไข่มันก็ กินหลายๆก็เบื่อ เด้เด้เด้หาลงคือเก่า
โอ้ยมองไม่ได้
ก็เลยอยากกินอยากกินแบบนี้บัดนี้เอาเอาตัวมันใหญ่ เอาใส่นี่ได้
สับกลางหลัง
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ โอเคทุกคนคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ติดตามคลิปใหม่ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังต่อไป ไปหากินอิหยัง บ๊ายบาย